สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันแล้วนะคะเค Florence Room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะชดาชู เฮ้อช่วงนี้เป็นช่วง social distancing อะไรๆก็ต้องระวังไปหมด ความปลอดภัยก็สำคัญมากเช่นกัน สีผมสีเดิมเนี่ยก็เริ่มจาง หงอกก็เริ่มมา ดูไม่สดใสเลยอะ เรากำลังหาผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวแบบปลอดภัย และก็จะต้องไม่ทำร้ายหนังศีรษะ อืม ร้านเสริมสวยก็ดันปิดหมดอีก ลองหาผลิตภัณฑ์ปิดผมขาวที่ปลอดภัยมาทำเองที่บ้านดีกว่าค่ะ ถึงอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะต้องสวย เราเสริมสวยเพื่อเสริมพลังบวก สั่งออนไลน์ดีกว่าค่ะ เจอแล้วจ้าแชมพูเปลี่ยนปิดผมขาวสูตรออร์แกนิกไอเราเนี่ยก็เป็นคนสาวกผิวแพ้ง่ายไง หนังศีรษะก็จะแพ้ง่ายด้วย เราก็อยากใช้แชมพูเป็นปิดผมขาวนะคะ ที่แบบออกแนวออร์แกนิกอะค่ะฮูฮูฮูว้าวของมาส่งแล้ว พี่รปภในหมู่บ้านมาส่งให้ปลอดภัย แต่ขอฉีดแอลกอฮอล์นิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยขั้นสุดจ้ะ ได้มาแล้วจ้า นี่เลย Lolane Nature Code Herbal Color Shampoo แชมพูปิดผมขาวสูตรออร์แกนิกจาก Lolane ตัวนี้ได้รับ Ecocert ตารับรองสารสกัดธรรมชาติออร์แกนิกจากประเทศฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะมีโลโก้บอกไว้เลยนะคะ และที่สำคัญสุดๆเลยคือปราศจากสารเคมีรุนแรงค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เขาก็จะมีบอกเลยว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียนะจ๊ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซิลิโคน แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซัลเฟต แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พาราเบน คือพี่ฟออยากจะขอกรี๊ดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบอะไรที่แบบออกแนวออร์แกนิกอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นคนแบบแพ้ง่ายนู่นนี่นั่นเราพยายามหาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ทำร้ายเส้นผม เพราะเราเป็นคนที่แบบหวงผมเราไว้ผมยาวไง และเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่ทำร้ายหนังศีรษะด้วย คือพี่ฟอแบบเฮ้ยชอบตอบโจทย์เลย สีที่พี่ฟอเลือกมาใช้ในครั้งนี้นะคะ สีเบอร์ จี สาม นะจ๊ะ สีช็อกโกแลตค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบช็อกโกแลต นี่เปิดกล่องมานะคะ ดูซิด้านในมีอะไรบ้างจ๊ะ ชิ้นแรกจะมาเป็นซองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Herbal Color Shampoo นะคะ อันนี้เป็นซองที่หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น Super Pro Milk นะคะ เป็นตัวที่สอง แล้วก็อันนี้เป็นอ๋อเป็น Herbal Therapy Conditioner นะคะ ก็เวลาหลังจากที่เราทำเสร็จเราก็ใช้ และต่อมาก็จะเป็นถุงมือค่ะ อย่างเงี้ย อันนี้จำเป็นมากที่จะต้องใช้นะคะ และก็อีกอันนึงก็คือคู่มือการใช้ คือก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราควรจะอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ เขาก็จะให้คู่มือมาว่าใช้ยังไงนะคะ นี่ วิธีใช้นะคะ step แรกเราจะต้องใส่ถุงมือ ต่อมาเนี่ยเราผสมซองที่หนึ่งลงในขวดที่สอง เขย่าให้เข้ากันนะคะ พร้อมย้อม ข้อพึงระวังนะคะ ต้องปิดฝาขวดที่ไม่ใช้หัวแปรงหวีก่อน ไม่งั้นเนี่ยเวลาที่เราเขย่าเนี่ยจะหกได้ เราสามารถอ่านรายละเอียดในวิธีการใช้ในกล่องได้เลยจ้ะ จากนั้นเนี่ยเราก็บีบหัวแปรงป้ายหวีเนี่ยลงบนเส้นผมจนชุ่มให้ทั่วศีรษะเลย คือเราจะต้องลงสีด้วยขวดหัวแปรงปลายหวี คือเขาจะยิ่งซอกซ่อนเกลี่ยง่าย ช่วยปิดผมขาวได้แบบแนบสนิททั่วถึงค่ะ จากนั้นนะเราก็ทิ้งไว้สัก สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีค่ะ พอได้เวลาแล้วนะคะ เราก็พรมน้ำให้เกิดฟอง ล้างออกด้วยน้ำสระผมด้วยแชมพูแล้วก็ล้างออก จากนั้นนะคะเราก็บำรุงด้วย Lolane Nature Code Herbal Therapy Conditioner แล้วเราก็ล้างออกค่ะ Shut up หลังจากที่เราเนี่ยไปล้างผมแล้วเราก็เป่าผมแล้วก็แอบไปแต่งหน้ามานิดนึงนะคะ จะให้ดูสีใกล้ๆเลย สีที่พี่ฟอร์ใช้เนี่ยจะชื่อสีว่า จี สาม สีช็อกโกแลตนะคะ ก็จะออกน้ำตาลเข้มๆ เดิมทีเดียวสีก่อนทำเนี่ยสีเราก็จะออกเป็นแบบน้ำตาลแบบอ่อนๆนิดนึงนะคะ นี่อยากจะบอกว่ามั่นใจปลอดภัย เพราะว่าเป็นระดับออร์แกนิกค่ะ ตลอดระยะเวลาที่เราทำเนี่ยพี่ฟอร์แบบคือไม่เวียนหัวเลย ด้วยความที่เราขี้ร้อนเราเปิดแอร์ทำอยู่ในห้องแอร์ไงถ้าไม่เปิดแอร์นี่คือแบบโอ้เหงื่อท่วมแน่นอน คือกลิ่นไม่ฉุนเลย เพราะว่าเขาศูนย์เปอร์เซ็นต์แอมโมเนียนะคะ และก็หนังศีรษะของพี่ฟอร์เนี่ยไม่แสบไม่ยิบไม่ขาดเส้นผมของเราหลังจากที่เราทำไปแล้วนะจ๊ะ นี่ผมยังคงมีความนุ่มอยู่จะเห็นไหมคะ คือไม่แห้งด้วยอ่ะ คือจะบอกว่าเลิศมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนไหนสนใจนะคะ อยากซื้อมาทำเองที่บ้าน ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป แล้วก็ร้าน beauty shop ทั่วประเทศ และที่ออนไลน์ก็ที่แอป Shopee จ้ะ ราคาของเขาจะอยู่ที่กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ คือเก๋อะคือเลิศมากๆเลยอะพี่ฟอชอบอะ คือผมแบบยังคงมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ น้องๆสามารถติดตามพี่ฟอร์ได้ที่ Facebook Florence Room ไอ จี Florence underscore room แล้วก็ YouTube Channel กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง Florence Room Beauty จ้ะสำหรับวันนี้พี่ฟอร์ไปก่อนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ